อันนี้เป็นเทอมการส่งของระหว่างประเทศนะที่เรียกว่า Incoterm Term Ex-Work กับ Term FCA มันต่างกันยังไงอะครู มันต่างกันแน่นอน Term Ex-Work ผู้ขายเอาของวางไว้แค่หน้าโรงงานเท่านั้น ไม่ยกของขึ้นในรถให้ผู้ซื้อด้วย ผู้ซื้อจ้างชิปปิ้งไปจ้าง freight forwarder ไปเอาของ คนขายไม่ต้องยกของขึ้นรถแค่เอาวางไว้ที่หน้าโรงงานแค่นั้น แล้วก็ไม่ต้องเดินพิธีการศุลกากรขาออกนอกประเทศให้ด้วย คนซื้อเป็นคนจัดการเดินพิธีการขนส่งเองทุกอย่างตั้งแต่ต้นทางยันปลายทาง ต้นทางหมายถึงคุณซื้อของที่เกาหลีอย่างเงี้ย ก็ต้องเอามาตั้งแต่เกาหลีจ่ายค่าขนส่งภายในประเทศเขาแล้วมาโหลดของขึ้น flight สมมติมาทางแอร์อินชอนเงี้ยเอาของมาโหลดที่อินชอนจ่ายค่าขนส่งจ่ายอะไรทุกสิ่งอย่าง แล้วก็มาที่ สุวรรณภูมิประเทศไทย คนซื้ออย่างเราก็ต้องจ่ายทุกสิ่งอย่างเดิมที่การทั้งขาเข้าขาออกทุกสิ่งอย่าง พูดง่ายๆ term Ex-Work เป็นความรับผิดชอบต่ำที่สุดของคนขายนั่นเองแค่เอาของวางไว้ที่หน้าโรงงานหมดภาระหน้าที่หมดความรับผิดชอบแล้ว แล้วถ้าเป็น term FCA ล่ะ ถ้า term FCA คนขายจะขยับความรับผิดชอบขึ้นมาหน่อย เขาจะต้องเอาของขึ้นรถให้กับเรา สมมุติเราเป็นคนซื้อใช่ปะเอาของขึ้นรถให้เรา ขึ้นรถให้ชิปปิ้งเราที่เราจ้างเขาไปเอาของ เหมือนการยกตัวอย่างที่ซื้อของที่เกาหลีอย่างเงี้ย เราบอกกับซัพพลายเออร์เฮ้ย เดี๋ยวฉันรับที่หน้าโรงงานเธอนี่แหละ ในเทอมนี้คือคนที่ขายเขาจะต้องยกของขึ้นรถให้ด้วย แล้วเขาก็จะต้องเดินพิธีการศุลกากรขาออกให้ด้วย อันนี้คือ term FCA มันต่างกันตรงนี้ ยกของขึ้นลงกับเดินพิธีการ ส่วนจุดส่งมอบจะรับมอบกันหน้าโรงงาน หรือว่าจะรับมอบกันตรงจุดที่ เราอยากจะให้เขามาส่งที่สนามบิน ก็ย่อมได้นะ อยู่ที่เราคุยกันด้วยเทอมนี้มันไม่จำเป็นจะต้อง รับที่หน้าโรงงานอย่างเดียว มันสามารถคุยได้ทั้ง2จุดเฮ้ยรับหน้าโรงงานของซัพพลายเออร์ก็ได้ หรือว่าจะมานัดรับกันข้างนอกเล่น หรือว่าจะมานัดรับกันข้างนอก เช่น รับตรงสนามบินก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวรถฉันไปรอรับตรงนั้น ก็ย่อมได้ หรือจะให้เขาเอาของโหลดขึ้น airline เลยก็ได้ มันสามารถคุยกันได้ด้วย term FCA มันเป็นอย่างนั้น เนี่ยมีความต่างสรุปมีความต่างคือเดินพิธีการเอาขนของขึ้นรถให้เนาะ Ex-Work แค่เอาของวางไว้หน้าโรงงาน แล้วก็ไม่ต้องยกของขึ้นบนรถให้กับเราที่เป็นคนซื้อ เข้าใจเนาะเรื่อง Incoterm ครูมี ให้ความรู้ฟรีๆอยู่ คุณเข้าไปเอาความรู้ได้เลย คุณ search ที่ Facebook ว่าข้อตกลงทางการค้าระหว่างประเทศหรือว่า Incoterm 2020 ก็ได้ หรือคุณจะซื้อหนังสือ Incoterm ที่หอการค้านานาชาติแห่งประเทศไทยมาอ่านดูก็ได้เนี่ยค่ะ อ่ะยังไงก็เรียนรู้ครูขอให้คุณเติบโตเนาะเหนือสิ่งอื่นใดดูแลสุขภาพจากใจ Kruthanya ค่ะ